วันนี้เราจะมารีวิวห้องพักกัน ตอนแรกเราจะอยู่ตรงนี้ โอ้ยเกือบยักษ์ใหญ่โอเค แค่ตรงนี้มันเป็นที่นั่งนะทุกคน มองออกไปด้านนอกก็จะมีเซเว่นนะแต่มันมองไม่เห็น ถ้ามันก็จะมีทางชันขึ้นไป แต่เราจะไม่ขึ้น เราจะเข้ามาทางนี้ ก็ปิดประตู
ได้มันทำไม่ได้
ล็อก
จริง
ไม่ต้องล็อกเดี๋ยวป๊ามา
ได้พูดถึง ทำไม่ได้ มันจะเป็น
แต่เราจะมารีวิวกัน
หนังอ้าว
เราจะออกมาด้านนอกนี้ก่อน
ไอ้เอ้ยเนี่ยอะไร
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
เรื่องรีวิวข้างใน ไม่ตู้เย็นมีสองอัน
ไม่ใช่ตู้เย็น <coughs> ก็จะมีที่นั่ง น้ำอันนี้ก็จะมีอะไรไม่รู้น้ำมีม้าให้หมุน
เนี่ยมีไหม เดี๋ยวไปก่อน
แล้วก็ทางนี้ <coughs> อันนี้คือตู้ อันนี้คือตู้เก็บ อันนี้ก็เป็น เหมือนจะเป็นประตูแต่เปิดไม่ออก นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู อ่ะเร็วปิดโถส้วมก่อน
ไปกินก่อน
โอ้ my god ว้าว อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกด้วยนะ แบบว่ารีวิวแบบว่าใช้เสร็จเลย
แล้ว
เฮ้ย
เราออกไปดู
อะไรอ่ะ
โถฉี่ข้างนอกก่อน
ว้าวอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะทุกคน
มันออกไม่ได้ ออกยังไงไม่รู้ออกได้เลย
นี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้า
อยากออก ไหนเขาดูข้างในหน่อยเอาไม่มี
มันจะมี อันนี้จะเป็นกระต่ายอันนี้ประตูจากที่เราเห็นนะทุกคน
เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน มันเปิดไม่ได้
น่าทำอะไร
อันนั้นเปิดได้ปะ
นี่คือห้องน้ำ
เปิดไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้กระต่าย กระต่าย
แบบ
โอ้ย
ปิดนะ
ได้เปิดดู
เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นผ้าม่าน
ไม่นะพี่ได้
เราสามารถเอาลงมาได้แต่ว่าเปิดไว้
เห็นอะไร ไม่นะไม่ได้หนูเห็นอะไร หนูเข้ามาถึง
เนี่ย
พี่ได้มันดูดิ
เนี่ยแล้วก็จะเข้าไปในนี้
หนูนอนก่อน
แล้วก็จะ
ไม่เอา
ปิดมุ้งได้ เดี๋ยวให้จะเป็นตัวสาธิตเอาเดี๋ยวเข้าไปตรงกลาง
ยังไง
เดี๋ยวเราจะปิดมุ้ง
มันเข้าแล้ว
เอ้ยไม่ได้ดิ เขาจัดไว้อยู่เดี๋ยวโคมไฟตก
เอ้ยช่วยด้วยเดี๋ยวผมไปตกใจ ไม่ผมไม่เอาแล้ว
โอเคไม่
นี่มีกุญแจอะไร
มันได้ เอาเลยยาด้วยนะนี่ไงเดี๋ยวมันได้ เนี่ยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่ มันนอนได้ นี่อะไร
ได้ดินสอ
เนี่ยมันนอนได้
พี่ด้านนี้ดินสอวาดอะไรที่
ไม่รู้
อะไร
แล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำ
นี่โทรศัพท์
<coughs> เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำมาเร็ว ใครปิดเนี่ย โอ้ my god ล็อกแน่นมาก
พี่ด้านนี้ต้องปิด
ล็อกแน่นเกิน
ต้องปิดพี่ด้านนี้ต้องปิด
ไอหมาดิว
อะไร
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าแล้วป๊าป๊าเข้าไม่ได้
เนี่ย
เออ เดี๋ยวมาช่วยดิ เปิดไอ้นี้ดิ
แล้ว ต่อไปไปไหน
ใครมาปิดเนี่ยใครมาปิดเนี่ย
หนู
ปิดทำไมเปิด
เปิดยาก
ไม่ออก
ไม่เอาไง
เอาถือถ่าย ถือ
ใช่
โอ้
โอ้ย เฮ้ยเปิดได้ไง หนูปลดล็อกไม่ได้อะพูดจริง
ทำไม
เอ๊ะ ใส่ไม่ได้เหมือนเดิมเขาทำได้ไง หนูอยากลงสระแล้วอะ
เดี๋ยวป๊ามาไง
โอเคได้
ตามมา
บอกว่ามาแล้ว
เฮ้ยอย่าเอากล้องไป <coughs> เราจะไปเล่นน้ำ นี่คือสระว่ายน้ำเลย นี่ด้านนอกก็จะเป็นแบบว่าทะเล นะ นี่ ทางที่เราเห็น ไหนเอามาดูดิ โอ๊ย โอ๊ยนี่มันกับดัก เจ็บเจ็บ เจ็บเท้า
เฮ้ยเปียก
เจ็บเท้า
มันน่าพี่ดาเปียก
เอาไปเลย
เฮ้ยพี่ดา
เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะทุกคน ไปมันอาจจะเละๆหน่อย <gasps> ทาง